สวัสดีค่ะ วันนี้ยายอุ้มจะมาทำแกงคั่วสับปะรดใส่กุ้งด้วยเครื่องแกงกระป๋องค่ะทำง่ายๆค่ะ สับปะรดที่ตัดไว้แล้วนะคะ เบอร์กุ้งเบอร์ใหญ่ ประมาณ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้า ตัวต่อพาวหนึ่งนะคะทำน้ำมะขามเปียกโดยที่เราตัดออกมานะคะ แล้วก็เอามาใส่ลงในน้ำพอมาใส่น้ำแล้วเราก็จะคั้นคั้นคั้น แล้วก็อาจจะเอากากมันนี้ทิ้งนะคะ กากนี้เราจะเอาทิ้งไปเลยค่ะกุ้งสิบสองตัวนี้เราจะเอาไปล้างน้ำนี่ค่ะ เราจะล้างน้ำแล้วก็จะแช่ไว้สักพักหนึ่งให้มันให้มันละลายแล้วก็จะมาผ่าอีกทีหนึ่งนะคะ กุ้งหลังจากที่เขาละลายเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็สิมาผ่าอย่างละให้มันบางลงให้มันเป็นอันนี้คันแม่นไผมักเอาหางออกก็เอาหางออกนะคะไผบ่มักเอาออกก็ปะไว้ก็ได้ เอาออกแบบนี้ก็ได้ หรือว่าสิปะไว้แบบนี้เลยก็ได้ แค่ผ่าหลังมันนี่ก็ปะไว้ โอเค เราจะทำจนหมดนี่แหละหนึ่งถ้วยตวง ตั้งไฟเอาไว้เปิดไฟแรง คนเป็นบางครั้งนะคะ ตอนนี้พอกะทิเริ่มละลายนะคะ แล้วเราก็จะหรี่ไฟลงเป็นไฟกลางต่ำนะคะ เป็นไฟค่อนข้างต่ำ เพราะว่าถ้าเราเปิดไฟแรงแล้วไฟมันจะไหม้ แล้วเราก็จะปล่อยให้เขาเดือดอยู่ สิปะไว้แบบนี้แหละ ให้เดือดจนมันขึ้นมันนะคะ เราจะคนเป็นบางครั้งบางคราวค่ะในระหว่างที่เราคอยเราจะใส่ใบมะกรูดสักสองใบนะคะ ใบใหญ่ เราก็สิจีกเอานะคะ แล้วก็สิใส่พริก เอาบ้านเฮาอันนี้เป็นพริกอ่าเป็นพริกหวานคันแม่นมีพริกชี้ฟ้าแบบบ้านเฮาก็ใส่ แต่ว่าอยู่นี้มันบ่มีพริกชี้ฟ้าก็เลยใส่พริกนี้เมื่อเราเห็นทั้งข้างๆมันนะคะ มันแตกมัน เห็นมันเป็นมันๆขึ้นมาแบบนี้แล้ว แล้วบัดนี้เราก็สิเอาเครื่องแกงมาลง ตั้งไฟกลางไว้มันแตกมันก่อน เราจะคนเป็นบางครั้งบางคราวนะคะ แค่นิดหน่อย ถ้ามันเดือดแรงมากเราก็ใช้หรี่ไฟต่ำลงค่ะ มักนัดที่เราเฮ็ดไว้นี่เราก็สิบีบน้ำมันออกเนาะ บีบเท่าที่เราบีบได้หั่นแหละ เพราะว่าเวลาเราไปเฮ็ดแกง และน้ำมักนัดมันสิได้ดูดน้ำแกงเข้าไป มันสิเฮ็ดให้มันกินแซ่บกว่ากัน เฮาก็สิบีบบีบ เมื่อเราเห็นว่ามันขึ้น หน้าคักแล้ว อาจสิใช้เวลาประมาณ สิบนาที นะมันขึ้นหน้างามแล้ว เราก็สิเอาหางกะทิใส่บัด พอใส่หางกะทิแล้วสิเปิดไฟแรงคอยจนน้ำเดือด ใส่น้ำมะขามเปียกค่ะ จองหนึ่ง และก็ใส่ น้ำปลานะ พอเสร็จแล้วเราก็สิใส่สับปะรดที่เราเตรียมไว้นะ ใส่ไปทั้งน้ำทั้ง ใส่ไปทั้งน้ำทั้งตอนเนี่ย ใส่ลงไปเลย สิซีมเบิ่งรสชาติมันว่า มันได้หรือยัง ใส่น้ำตาลปี๊บ ก็ค่อยให้มันเปื่อยแล้วค่อยมาซีมอีกทีนึง น้ำตาลก็ใส่แล้วแต่เนาะ คันเฮามักหวานเฮาก็ใส่จักช้อนครึ่ง คันไผบ่มักหวานหลายปานใดก็ใส่ ช้อนหนึ่งนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วเฮาก็มาซีมอีก เมื่อเฮาเห็นว่ามัน มันแซ่บ รสชาติเท่า อยากได้ตามที่เฮาอยากได้แล้วเนาะ หลังจากที่เฮาชิมรสชาติตามใจชอบแล้วนะคะ เราก็จะใส่ใบมะกรูดลงไป ตามด้วยกุ้งค่ะ อันนี้คือไม่ต้องให้มันอยู่นานประมาณหนึ่งนาที แล้ว แล้วก็ตามด้วยพริก นะคะ เราก็ ปิดไฟแล้วก็เอาออกจาก ที่วางที่ตั้งเลยค่ะ นี่ค่ะแกง คั่วสับปะรดกุ้งเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายอุ้มด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจค่ะ สวัสดีค่ะ